บ้านใหญ่กว่าบ้านหนูแล้ว 100 ลูกคัดได้เหลือได้ลูกเดียว 1,000 ลูกก็จะได้ประมาณ10 ลูก
ยังดียังได้10 ลูก
หอยหอยเป็น
ตาลูกสาวสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหมือนใส่ไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนใส่คอนแทคเลยอ่ะ
อ๋อค่ะ
จังไอ้ตาน้องสวยจังเลยอ่ะ
ค่ะ ธรรมชาติทุกอย่าง
เฮ้ย ลุง โอ้มันกิน ไม่จับ
<laughs> มีกล้องเห็นนะ มีกล้องเป็นหลักฐานนะคะ
เขาเห็น
<laughs>
แอบจับนมเขา
มันเกาะนิ่งเลยอ่ะ ผมจะตีตูดมาอีกหน่อยเนี่ยมันเริ่มมาแล้วเนี่ย โอ้โหมันอยู่ของไม่หมดมันเยอะ
ไอ้ป่าที่นู่นนะต้นมันสวยนะที่บ้านเราอ่ะ
ไอ้ตรงไอ้
คุ้งกระเบนเหรอหนูยังไม่
ไม่เคยไปเลยนะ อยู่ตั้งนานแล้วไม่เคยเข้าไปสักที
สวยสวยค่ะ สวย ไม่ต่างนี่หรอก
แต่อันนี้ต้องทำให้นี่ ใบไม้ออก
มีที่ดูเหยี่ยว เปล่าเดาเอาเห็นมันมีอะไรนะตรงนั้นเห็นไหมเนี่ย นั่นไงที่ดูเหยี่ยว
ใครอยู่ข้างหน้าถ่ายรูปลูกสาวให้หน่อยนะคะ
ลูกสาวน้องอยู่นี่
อยู่ข้างหน้า
ไปทำอะไร
หอดูนก
อันนี้คือ
ขึ้นไปเหอะพี่ไหนๆก็มาแล้วขึ้นไปเหอะไปถ่ายรูปกัน
ไม่ขึ้น
ไม่ดูนกอ่ะ อยากดูปลา
<laughs> ดูปลา รู้สึกโอ้โห ลูกสาวเราอยู่ข้างบนนู่นแล้วนู่น นู่นอยู่นู่นแล้ว
ก็ชอบอยู่แล้วเนาะอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
ฮัลโหล อ่าอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
ไม่สู้ไม่สู้เดินกลับแล้ว ไม่สู้
เอาไม่ได้มาก่อสร้างเหรอ
ไปริมคลองอ๋อไปทางนู้น อ๋อ โอ้ยเหนื่อยนะเนี่ย อ๋อเหรอ เมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งเหนื่อย เผาผลาญไขมัน ความอยากรู้อยากเห็น ต้องโทษความอยากรู้อยากเห็นค่ะ
ไม่มาจะเสียใจ ไม่มาถึงที่จะเสียใจ
ข้างบนอีกชั้นนึงยังมีอีกอ่ะ
<laughs>
นี่เริ่มช้าละ เดี๋ยวลงไม่ไหว เบนขึ้นมาเบน เราขึ้นมาก่อนนะเดี๋ยวคนข้างหลังตามมานะเหนื่อยกว่าเรานะ เนาะเราได้ขึ้นมาก่อนนะข้างหลังตามมาเหนื่อย หนูอยากลงบันไดแล้วอะ เดี๋ยวให้แม่จ๋ามาก่อนลูก
แม่หนึ่งมาแล
เอ้
ว
๊ ยังเดี๋ยวหล่นลูก
ลองตกนะลูก ลองตกนะคะ
เดี๋ยวค่อยลง
แล้วลงไปข้างล่างไม่มีโอกาสเจอลิงอะ
ใช่เหรอ
เนี่ยมาเรียกแม่จ๋า
ถ้าพี่ลงไปคนเดียว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
แม่จ๋าด้วยแม่จ๋าด้วย
แม่จ๋าสู้สู้นู่นยืนคุมร่มอยู่นู่น
ต้องถามมัคคุเทศก์ไปไหนแล้วล่ะ
แม่จ๋าหันตูดเนี่ย
พี่ลืมเอาของขวัญมา